สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะวันนี้มาเจอกับครูไข่หวานอีกหนึ่งวิชา อ้าว ไม่ใช่วิชาสิ เรามาเล่นเกมสนุกๆกัน ในสมุดกิจกรรมพัฒนาอัจฉริยะ QS เล่มสีชมพูแบบนี้ ใครพร้อมแล้วไปเตรียม หนังสือกิจกรรมมาเลย ใครได้มาแล้วเปิดไปหน้าที่ 20 เลย จะเจอผลไม้หลากหลายชนิดแบบนี้เลย เปิดเจอกันหรือยังคะ หน้าที่ 20 นะ จะเจอรูปผลไม้แบบนี้เลย มา เรามาฟังคำสั่งกันค่ะ คำสั่งเขาบอกว่า สังเกตภาพผลไม้ชนิดต่างๆ และวาดภาพระบายสีผลไม้ที่หายไป ให้สัมพันธ์กัน สัมพันธ์กันหมายความว่ามันจะต้องมีความเชื่อมโยงกัน อย่างใดอย่างหนึ่ง มาดูซิ มาดูช่องที่หายไปก่อน ช่องนี้ใช่ไหมคะ ช่องนี้ที่หายไป นี่ ช่องนี้หายไป มีช่องไหนอีก ช่องตรงนี้หายไป มีตรงนี้หายไป ข้างล่างมีไหม มีตรงนี้ หายไป มี1 2 3 4 มี 4 ช่องที่หายไปที่เด็กๆจะต้องวาดรูประบายสีผลไม้นั่นเอง อ้าว แล้วเขาจะ หาความสัมพันธ์กันได้ยังไงล่ะ เด็กๆมาดูที่ผลไม้คู่แรกลูก เห็นไหมคะ รูปแรกมี เขาเรียกอะไรเนี่ย มังคุด ใครเคยกินบ้าง มังคุด เนื้อข้างในเขาจะเป็นสีขาวๆใช่ไหมลูก รูปต่อไปเป็นรูป ชมพู่ ชมพู่ อันนี้คือ1เซต อันนี้คือ 1คู่ของเขา นี่ 1คู่ใช่ไหม เหมือนเกมโดมิโน ใครเคยเล่นบ้าง เขาจะจับเป็นคู่ เป็นคู่ใช่ไหมลูก อันนี้คือ1คู่ของเขา แล้วอีก1อัน อันนี้ก็คือ1คู่ของเขา เวลาที่เราจะเอาอีก1ชิ้นเนี่ยมาต่อกัน เพื่อที่ให้มีความสัมพันธ์กันเด็กๆดูยังไง นั่นไง เห็นไหม ตัวที่ติดกันแบบนี้ใช่ไหมลูก นี่ ตัวที่ติดกัน ที่เราจะเอามาต่อกัน แบบนี้ใช่ไหมคะ อ้าว แล้วเขาสัมพันธ์กันยังไงล่ะ รูปข้างหลังของแผ่นแรกเป็นรูป ชมพู่ แสดงว่า แผ่นที่2ที่เขาจะเอามาต่อก็เป็นรูป ชมพู่ ใช่ไหมคะ จะต้องเป็นผลไม้ชนิดเดียวกันใช่ไหม ถึงจะเอามาต่อกันได้ ดูตัวอย่างต่อไป อันนี้เห็นไหม สองแผ่นมาต่อกันก็เป็นผลไม้ชนิดเดียวกัน รูปนี้อีก สองแผ่นต่อกันเป็นผลไม้ชนิดเดียวกัน ใช่ไหมคะ อันนี้ก็สองแผ่นมาต่อกันเป็นผลไม้ชนิดเดียวกัน ต่อไป อันนี้ก็เหมือนกัน สองแผ่นมาต่อกันเป็นผลไม้ชนิดเดียวกัน เป็นผลไม้ชนิดเดียวกัน แสดงว่าเด็กๆจะวาดรูปผลไม้ที่หายไปเนี่ย จะต้องเป็นชนิดเดียวกันกับผลไม้ที่อยู่ข้างหน้า ถูกต้องไหมคะ เรามาดูกันเลย อันแรก เรามาดูกันเลย มาค่ะ รูปแรก เห็นไหม เด็กๆเห็นไหมลูกว่าเป็นรูปอะไรเนี่ย เป็นรูปอะไรเนี่ย ส้มใช่ไหมคะ แล้วมันมีว่างๆต่อจากส้ม แสดงว่าส้มจะต้องชิดกับอะไร กับมะม่วงไหม ไม่ มะม่วงมันเหมือนส้มไหมล่ะลูก เมื่อกี้เราหาความสัมพันธ์ได้แล้วว่าผลไม้ชนิดเดียวกันจะต้องต่อกันถึงจะถูกต้องใช่ไหมคะ งั้นแสดงว่าช่องนี้ที่ว่างๆอยู่เราต้องวาดรูปส้มนั่นเอง วาดรูปส้มลงไปเลย ง่ายมากๆ วาดให้เหมือนเลยนะ แล้วอย่าลืมระบายสีให้เหมือนเขาด้วยนะ มาดูช่องต่อไป ต่อจากส้ม มะม่วง ต่อด้วยมะม่วงและอะไรไม่รู้ แต่อันต่อไปเป็นอะไรคะ เป็นอะไร ตัวนี้คืออะไร มังคุด แสดงว่ามะม่วงแล้วต้องเป็นอะไรต่อ อีกอันนึงต้องเป็นอะไรต่อ ต่อไปถึงจะเป็นมังคุด ก็จะต้องเป็นมังคุดนั่นเอง วาดเลยมังคุด ดูแบบเลย เขามีแบบมาให้ อึ๊บ อึ๊บ มังคุด เรียบร้อยแล้ว ต่อไป มังคุด ชมพู่ ต่อด้วยชมพู่ ส้ม แล้วจะต้องต่อด้วยอะไรคะ ต้องต่อด้วยส้ม เก่งมาก วาดส้มลงไปเหมือนเดิม โอ้ เคยวาดมาแล้วง่ายมากๆ วาดส้ม เรียบร้อย ส้ม มะม่วง มะม่วง มังคุด มังคุด แล้วชมพู่ ชมพู่ แล้วส้ม ส้มต่อไปเป็นอะไรต่อ ถึงจะไปเป็นมังคุด ชิดกับส้ม ก็จะต้องเป็นส้มเหมือนกันนั่นเอง อ้าว ง่ายมาก วาดเลย จึ๊บ แค่นี้เสร็จแล้วตามหาผลไม้ที่หายไปวาดรูปและระบายสีให้สวยงาม เด็กๆวาดรูปเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะไปเปิดไปหน้าต่อไปก่อน เปิดไปหน้าต่อไปก่อนลูก พลิกไปหน้าที่ 21 ปึ๊บ มาเจอ ว้าว เหมือนเขาวงกตเลยใช่ไหมเด็กๆ หลายคนเคยเล่นแล้ว หลายคนเคยเล่นนะมาดู เขาบอกว่าไปเที่ยวทะเลกันเถอะ โจทย์เขาบอกว่าสังเกตภาพและลากเส้นโยงภาพครอบครัวไปหาภาพทะเลผ่านเส้นทางที่มีสัตว์ทะเล เขาบอกว่า ให้โยงเส้นนี่ ผ่านสัตว์ทะเล ใช่ไหมไปหาทะเลนี่ครอบครัวเราอยู่ตรงนี้ มองเห็นไหมลูก อยู่ซ้ายมือข้างบนนะ เขาบอกว่าให้ไปหาทะเล ทะเลอยู่ตรงไหนล่ะ ทะเลอยู่ตรงไหนคะ ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้คือรูปทะเลไม่ใช่ ใช่ไหม ไม่ใช่ มันคือแม่น้ำนั่นเอง แล้วรูปข้างล่างล่ะ ใช่ทะเลไหมลูก ใช่ งั้นแสดงว่าเราจะต้องพาครอบครัว มาหา ทะเลโจทย์เขาบอกว่าพาครอบครัวเนี่ยเดินทางไปทะเลโดยที่เราจะต้องผ่าน สัตว์ทะเลนั่นเอง สัตว์ทะเลมีอะไรบ้างล่ะ ลิงใช่สัตว์ทะเลไหมลูก ใช่ไหม เขาอาศัยอยู่ที่ทะเลหรือเปล่า ไม่ใช่ ม้าน้ำเป็นสัตว์ทะเลไหม เป็นนะ เพราะว่าม้าน้ำเขาอาศัยอยู่ใน ทะเลนั่นเอง เด็กๆอาจจะไม่เคยเห็นตัวจริงเวลาเด็กๆไปทะเล แต่ว่าเราสามารถเห็นเขาได้จากพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนั่นเองนะคะอะไรเนี่ย สิงโตเป็นสัตว์ทะเลหรือเปล่า ไม่ใช่นะมาดูต่อ นี่คืออะไรเนี่ย หอย หอยเป็นสัตว์ทะเลไหม เป็น ส่วนมากเด็กๆจะ เวลาไปทะเลเด็กๆจะเห็นเขาเนี่ย เห็นเปลือกหอยเนี่ยตามชายหาดก็มีใช่ไหมคะ หรือว่าอาศัยอยู่ตามพื้นทรายในทะเลก็มี ต่อไป โอ้โอ ตัวอะไรเนี่ย ลายลาย ม้าลาย ม้าลายอาศัยอยู่ที่ทะเลหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ม้าลายเป็นสัตว์บกลูก เขาอาศัยอยู่ในป่านั่นเอง แสดงว่าเราจะไม่เดินผ่านมาทางนี้ เพราะว่าม้าลายไม่ใช่สัตว์ทะเล ต่อไป ว้าว สีชมพู เด็กๆหลายคนเคยเห็นเวลาไปเที่ยวสวนสัตว์นั่นเอง เขาเรียกว่าตัวอะไรเนี่ย โลมานั่นเอง โลมาเป็นสัตว์ทะเลไหมคะ เป็นสัตว์ทะเล เขาอาศัยอยู่ ในท้องทะเลที่มีน้ำลึกมากๆ เราถึงจะเห็นเขาได้ เวลาเราไปทะเล แต่ว่าเราก็จะเห็นเขาได้ง่ายขึ้นตอนที่เราไปสวนสัตว์นั่นเอง ต่อไปตัวอะไรเนี่ย ว้าว ช้าง ช้างเป็นสัตว์ทะเลไหมคะ ไม่นะ ช้างก็เป็นสัตว์บก แล้วตัวสุดท้ายเป็นลิง ลิงก็เป็นสัตว์ทะเลเหมือนกัน ลืมคำสั่งหรือยัง เขาบอกว่าให้พาครอบครัว เดินทางไปทะเล โดยที่เราจะต้องผ่านสัตว์ทะเลเท่านั้น สัตว์น้ำ สัตว์ทะเลเท่านั้น มาดูค่ะ เราจะเดินไปทางไหนดี ดูตามเลย ครูไข่หวานเริ่มจากลูกศรก่อนเลย เดินผ่านม้าน้ำตัวที่1 ตัวที่2 ลงมา ลงมาทางนี้ ทางนี้ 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 แล้วมาเจอม้าลาย แล้วไปถึงทะเล แบบนี้ถูกต้องไหม ไม่ถูก เพราะว่าอะไรลูก เพราะว่าม้าลายไม่ใช่สัตว์ทะเลนั่นเอง เอาใหม่ค่ะ เริ่ม เด็กๆเห็นที่ครูไข่หวานเขียนขีดไหมเนี่ย ไปค่ะ เริ่ม ผ่านม้าน้ำ ม้าน้ำตัวที่1 เมื่อกี้เราลงไปทางข้างล่างไม่ได้ใช่ไหม เราวนมา ปึ๊บ ผ่านม้าน้ำ ปึ๊บ ลงไป ทางนี้ ตรงนี้ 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 อ้าว เป็นไงล่ะ ทางตัน ไปไม่ได้แล้ว แล้วก็เราไม่ได้ผ่านหอยด้วย 1ตัว แสดงว่าเส้นทางนี้ถูกไหมลูก ไม่ถูก เอาใหม่ เอาใหม่ เริ่มใหม่ค่ะ มา ผ่านสัตว์ทะเลเหมือนเดิมนะ ปึ๊บ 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 ใครไม่แน่ใจลองเอามือขีดวาดไปก่อนก็ได้นะลูก ปึ๊บ ปึ๊บ มาผ่านหอยได้แล้ว ลงมา เจอหอยอีก1ตัวเป็นยังไง ลากขึ้น มาผ่าน ลงมาก่อน ลงมาหาอะไรดี ช้างหรือม้าน้ำ ม้าน้ำ ลากต่อมาเจอโลมา แล้วลากต่อไปเจอหอย แล้วไปสิ้นสุดที่ทะเลนั่นเอง ได้แล้ว ถึงเส้นชัยแล้ว เราผ่านสัตว์ทะเลมาทุกตัวเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆดูโจทย์ข้างล่าง เขาบอกว่าให้เขียนตัวเลขแสดงจำนวนสัตว์ทะเลที่เราลากเส้นผ่านลงในช่องว่าง มาดูรูปแรก ซ้ายมือม้าน้ำใช่ไหมลูก เราผ่านม้าน้ำกี่ตัวช่วยกันนับแล้ว 1 2 3 4อ้าวเราผ่านม้าน้ำ4ตัวเขียนเลข 4ลงไปเลย เด็กๆหลายคนเขียนเลขได้คล่องแล้ว ต่อไป หอยใช่ไหมลูกเราก็ไปนับหอยสิเราผ่านหอยกี่ตัว 1 2 3เราผ่านหอยทั้งหมด3ตัวก็ใส่เลข 3และสุดท้ายเจ้าโลมา เราผ่านโลมากี่ตัวนับ 1 2 ใส่เลข 2 แค่นี้ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆ วันนี้เราได้ไปเที่ยวทะเลกันแล้ว ใครเล่นเกมเรียบร้อยวาดรูประบายสีหน้าที่ 20 เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมส่งมาให้ครูไขหวานทางไลน์ โชว์ครูไขหวานและเพื่อนๆด้วยนะคะวันนี้ครูไขหวานลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ